วันนี้นะครับเด็กวัดแบ่งปันนะครับ เราจะเอาเรื่องราวดีๆ ไปอ่านมาเรื่องนึงชอบครับ อ่านปุ๊บชอบเลยเอ๊ะเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่า เรื่องราวนี้นะครับเกิดที่บริเวณใต้สะพานพระปกเกล้าฝั่งพระนครนะครับ ถ้าใครเคยไปแถวนั้นนะครับ ก็จะมีคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงท่านเนี้ยท่านมีแรงบันดาลใจเกิดจากตอนที่ในหลวงรัชกาลเก้าท่านเสด็จสวรรคตนะครับ แล้วคุณลุงก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีนะ เพื่อเป็นการเหมือนกับทำดีถวายพระองค์นะครับคุณลุงก็เลยทำโครงการหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าโครงการตัดผมฟรีทำดีเพื่อพ่อครับ ช่วงนั้นมาจากหลังงานมาครับ คุณลุงก็ยังยังทำต่อเนื่องมานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เลยเนี่ยก็ก็หลายปีแล้ว คุณลุงก็เดินทางด้วยรถเมล์นะครับ นั่งรถเมล์มาประมาณ สอง ชั่วโมงเลยครับ วันละ สอง ชั่วโมงมาเสร็จแล้วก็มาตัดผมฟรี พอในเนื้อหาข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณลุงเองเนี่ยไม่ใช่เป็นช่างตัดผมมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ คุณลุงก็ประกอบอาชีพอื่นมา แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองมีความสุขจากการที่ตัดผม ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือนกันครับ ก็แตกต่างไปแล้วแต่ที่เราชอบครับ สำหรับคุณลุงก็มีความสุขในการที่ได้ตัดผมฟรีให้คนอื่นๆนะครับ ฟังแล้วก็ชอบครับ <laughs> ชอบ ก็คุณลุงชื่อจริงว่าคุณลุงประทุมนะครับ นามสกุลอินเสงี่ยมนะครับ ก็หลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนนะครับ เพราะคุณลุงเองเนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมมาก่อนนะครับ ด้วยจากความชอบก็เลยไปไปเรียน เหมือนเราอย่างเงี้ยฮะ เราอาจจะมีความชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้หรือไปฝึก เราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ไปฝึกสิ่งนั้นมา แล้วก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาสิ่งที่เราชอบเนี่ยครับ มาทำประโยชน์ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นๆต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมอยู่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับ เรายังมีสินค้าของมูลนิธินะครับ มาแจกให้ครับ กติกาสามารถฟังได้ที่ท้ายคลิปวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆอย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกนั่นเองนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ